สวยจัด สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ อ่า อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าแล้ว อี พี ที่อะไรวะ ร้อยหก <laughs> พูดยังพูดมั่วเลย นะ หนึ่งร้อยหกแล้วนะครับ โอ้โห มาไกลมากนะ ก็ทักทายกันได้นะ ผมก็ วันนี้มีพระ พิมพ์ ปลดหนี้นะครับ ไก่งูนะ ไม่แน่ใจว่าผมเคย พูดไปหรือยังนะครับ ก็เป็นพระตระกูลปลดหนี้นะครับ พระตระกูลปลดหนี้เนี่ยจะอยู่ในของวัดสนมลาวนะครับ ก็ ขออธิบายเลยแล้วกัน อันนี้ก็เพิ่งเลี่ยมเสร็จเลยนะเนี่ย ผมเพิ่งให้แฟนผมเลี่ยมเพิ่งเสร็จเลยนะ ดูเดี๋ยว โอ้โห ใส่กิ๊กเลย เลี่ยมพร้อมกับ อ่า กิ๊บเนี่ยแหนบเลยนะครับ มีแหนบด้วยนะ นี่ใส่แหนบให้พร้อมนะ เลี่ยมนี่อย่าดูข้างนะ ข้างนี้ใสจัด นี่ดู โอ้โห เห็นขอบตัดเนียนมาก นี่ โอ้โห ดูง่ายเลย อ่า อันนี้ด้านงูนะครับ ก็ เรามารู้จักเกี่ยวกับพระองค์นี้ก่อนนะครับ ว่า เป็นพระพิมพ์อะไรนะครับ พระรูปทรง อันนี้ก็คือพระตระกูลปลดหนี้นะครับ พระตระกูลปลดหนี้เนี่ยสร้างขึ้นที่วัดสนมลาวนะครับ อ่า สร้างที่วัดสนมลาว สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็สร้าง สร้างมาเรื่อยๆเลย อ่า ผมไม่อยากกำหนดว่าหยุดที่ตรงไหนนะครับ เพราะว่า จำนวนการสร้างเขาเยอะมากนะครับ ผมก็ อ่า บอกได้เท่าที่ เขาเรียกว่าอะไร ก็คือว่าเป็นพระ พระพิมพ์แล้วกัน พระพิมพ์เนี่ยจะมีการกดอยู่ตลอดนะครับ อ่า อยู่เรื่อยๆแล้วกัน แต่ว่าการที่เราดูพระเนี่ย พระพิมพ์ก็ต้องดูเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่าพระพิมพ์ไม่ดูนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ดู ดูความคมชัดของเนื้อพระนะครับ พระพิมพ์ ไก่งูเนี่ย เป็นพระพิมพ์ตระกูลปลดหนี้ พระตระกูลปลดหนี้ของวัดสนมลาวมีอยู่สามพิมพ์ พิมพ์ที่สูงที่สุดก็คือพระพิมพ์เต่าวัว อ่า เต่าวัวเนี่ยมีอยู่สอง สองพิมพ์ก็คือหนึ่งขีดกับสองขีดนะครับ ส่วนสีพี่ก็ไปดูเอง มันมีสีดำนิยม สีแดงหน้า อ่า สีแดง สี เงินสีเงินทองอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ไปอ่าแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพระ พระพิมพ์ปลดหนี้งูนะครับ ไก่งูนะอ่าเป็นพระพิมพ์ปลดหนี้ไก่งูนะครับเนี่ยไก่งูชิ้นเนี่ยผมมองว่าสวยที่สุดละที่ผมหามาได้นะครับ ก็หลายๆชิ้นน่ะจะเป็นสีดิบถูกไหมอ่าที่ผมโพสเนี่ยจะเป็นสีดิบนะครับ จะไม่มีการลงสีแต่ชิ้นเนี่ยมีการลงสี ลงสีกับไม่ลงสีเนี่ยต่างกันตรงที่ว่ามีการเล่นหา มากน้อยก็คือผมก็ไม่เข้าใจนะบางคนเขาบอกว่าลงสีเนี่ยแพงกว่าเพราะว่า สีเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าถึงอายุและหลวงพ่อเป็นคนทำอ่าอย่างนั้นก็ว่ากันไปอีกนะครับแต่บางคนก็มองว่าเฮ้ยไม่ต้องทาสีก็ได้ดิบๆก็ถือว่าดีอยู่แล้วเออเดิมๆดูง่ายกว่าอ่ะก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมมองว่าไม่ผมมองไม่สนผมมองแค่ว่าขอให้ดูตำหนิง่ายที่สุดเนี่ยพอหยิบขึ้นมาเนี่ยสวยคมชัดนะครับ สวยคมชัดโอ้โหเลี่ยมก็โคตรสวยเลยเห็นไหมดูห่วงดิดูความใสดิดูพระเปล่งประกายมากเลยครับพระเนี่ยเด่นขึ้นเลยพอเลี่ยมเลี่ยมกรอบแบบว่าใสๆแบบนี้นะครับอ่า ก็แต่ตำหนิมีอยู่ที่หัวนิดหน่อยนะครับมีอยู่ที่ข้างนิดหน่อยนะครับ หัวกับข้างนิดหน่อยบิ่นนิดนึงนะครับตามอายุพระนะครับพระเขามีอายุมาสี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีนะครับก็บิ่นนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าไม่โดนทั้งตัวพระไม่โดนตำหนิพิมพ์นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วอ่ามาดูข้างข้างเนี่ยเป็นขอบตัดนะครับ เนี่ยข้างเนี่ยเป็นขอบตัดนะเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเราเอียงดูเนี่ยจะมีการยึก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 ก็คือข้างเนี่ยบล็อกจะเป็นเป็นขอบตัดนะครับดูข้างล่างนี่ก็ได้ นี่ ก็จะเป็นสีบอลนะครับ บอลเงินกับบอลทองนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือด้านด้านด้านงูนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้างูใหญ่เนี่ยจะ เกี่ยวกับเรื่องพญานาคนะครับเกี่ยวกับเรื่อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นความเชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่างูใหญ่ก็ตามตำนานตำรานะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างเลยที่ขนเงินขนทองมานะครับแล้วก็ปกปักพระพุทธศาสนาไว้นะครับ อย่างยาวนานนะครับงูใหญ่นะเออตามหลายๆ หลายๆที่หลายๆทางนะทุกคนเขาก็ กราบไหว้นะพญานาคกราบไหว้งูใหญ่เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตัวเองนะแก่กับเขาเรียกว่าอะไรให้เจริญรุ่งเรืองให้เกี่ยวกับธุรกิจดีขึ้นเกี่ยวกับการค้าการขายนะครับถือว่า ดีมากๆเลยผมจะบอกให้ว่าพิมพ์เนี้ยโคตรดี อาจจะเพียงเป็นพิมพ์ที่ราคาหลักร้อยนะแต่ผมมองว่าพุทธคุณดีมากแค่ชื่อแค่ชื่อก็ดีแล้วชื่อเนี่ยขึ้นต้นด้วยปลดหนี้นะครับก็คือเกี่ยวกับปลดหนี้ปลดสินในในบางบางเรื่องนะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเงินทองเกี่ยวกับ อ่าไปช่วยในเรื่องหนุนดวงชะตาให้กับผู้คน ที่ใช้นะครับในเรื่องต่างๆนานานะผมก็มองว่าดีมากๆเลยในเรื่องของพระพิมพ์นี้นะครับแล้วก็เป็นพระพิมพ์ที่ที่สวยแล้วก็คมชัดแล้วก็ดูง่ายนะเป็นพระสวยคมชัดและดูง่ายทำไมผมถึงออกมา บอกว่าพระพิมพ์นี้ดีนะครับพระพิมพ์เนี่ย มีในหนังสือทุกเล่มนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นของสนมลาวนะพระพิมพ์นี้จะติดอยู่ในหนังสือทุกเล่ม ถ้ามองในเรื่องการหายากนะผมมองว่าไก่งูเนี่ยหายากมากๆนะ วัวสิงยังพอหาได้นะครับเต่าวัวยังพอหาได้นะครับแต่ไก่งูสวยๆแบบนี้หายากนะครับอันนี้ส่วนตัวที่ผมเล่นหามานะก็ไม่อยากจะอวยเยอะเพราะว่าเออถ้ามองมุมมองในความหายากผมมองว่านี้หายากแล้วเป็นพระพิมพ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรใส่สวยมากๆในรูปในรูปแบบสามเหลี่ยมเพราะมันจะพอดีเลยเราใส่โคตรสวยเลยให้เด็กใส่ก็ดีให้แฟนใส่ก็ดีเราใส่เองก็ดีหรือให้คนที่เรารักเนี่ยใส่ก็ดีนะครับมันเหมาะมากนะครับสำหรับเป็นทั้ง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการที่เราจะแบ่งปันให้คนอื่นกับคนในครอบครัวที่เรารักนะครับก็ถือว่าไปเขาเรียกว่าอะไรเสริมดวงชะตาให้กับครอบครัวเรา อ่า อย่างลูกเราไม่มีใส่เราก็ให้ใส่ไว้นะครับกันภูตผีกัน อ่าสิ่งไม่ดีเข้ามาใกล้นะเออนี้ก็ช่วยได้นะครับอ่าตระกูลของพระปลดหนี้นะช่วยในเรื่องของการค้าการขายหน้าที่การงานการเงินนะครับแล้วก็สิ่งเขาเรียกว่าอะไร ผมมองว่าเด่นเป็นเรื่องการค้าการขายมากกว่านะพระปลดหนี้เพราะว่า อ่า ลูกค้าผมที่เขาเข้ามาเช่าเนี่ยส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับ การพ่อค้าแม่ค้ามากกว่าเขาจะเล่าให้ผมฟังว่าเวลาเนี่ยเขาเอาไปใช้เนี่ยเขาค้าขายดีมากขาขายดีกว่าเจ้าอื่นนะเออผมว่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันจริงหรือไม่จริงนะแต่เขาการันตีมาขนาดนี้นะว่าพระพิมพ์เนี่ยใช้ดีราคาไม่แพงแถม คือดีเขาเรียกว่าอะไรดีคนเราไม่เท่ากันนะบางคนใช้ดี เขาขายให้ให้ไม่ขาดทุนก็ถือว่าดี หรือว่าบางคนขายดีขายดีในที่นี้ไม่ต่างมันมันต่างกันมากนะ ขายดีจนแบบว่าเทน้ำเทท่าหรือขายดี พออยู่พอกินหรือขายดีไม่จมทุนเออมันมันมองได้หลายแบบแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะหลายๆคนยกนิ้วให้เลยในเรื่องของพระพิมพ์นี้นะครับพระพิมพ์ ปลดหนี้ อ่า พระพิมพ์ปลดหนี้เลยผมยกให้สามพิมพ์เลย <coughs> แต่พิมพ์ไก่งูเป็นพิมพ์กลาง ต้องมองงี้พระพิมพ์ไก่งูเป็นพิมพ์กลาง ถ้าสูงกว่านี้ก็คือเต่าวัวถ้าเล็กที่สุดก็คือวัวสิงนะครับให้จำให้จำให้ขึ้นใจในพิมพ์นะครับส่วนถ้าใคร ใครไม่เข้าใจหรือว่าเอ้ยดูย้อนไปย้อนมาเออมันมีพิมพ์อะไรมั่งลองไปดูในหนังสือก็ได้นะ ในหนังสือหรือลองหาหนังสือมาเช่าดูก็ได้นะครับตำหนิอะไรเนี่ย มันมีหมดอ่าส่วนมากบล็อกเนี่ยจะดูได้อย่างชัดเจนก็คือหน้าตา แล้วก็ดูข้าง ดูความ ดูเนื้อดูพิมพ์ ดูตำหนิ ดูสีดูอายุนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจนะ ผมมองว่าให้ผมหาให้ดีกว่า แล้วพี่ก็ค่อย พี่จะได้เช่า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมมองว่าผมรับผิดชอบหมด ถูกไหม ถ้าพี่เช่ากับผมไป ผมก็ต้องรับประกันพี่ทั้งก่อนขายและหลังการขาย สุดท้ายแล้วพี่ใช้จนโอเคแล้ว พี่อยากแบ่งปันให้คนอื่น พี่มาขายผมกลับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นเงินอยู่ เออ มันก็ประมาณนั้นไป มันไม่มีอะไรขาดทุนเลย ไม่มีอะไรขาดทุนทั้งนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ศรัทธาในตัวหลวงพ่อพินะนะครับ แล้วก็เครื่องรางเนี่ย ผมมองให้มองมองว่า มองมองลงมาแล้วกัน อืม เพราะเมื่อไหร่ที่เราศรัทธาครูบาอาจารย์นะครับ เครื่องรางก็จะช่วยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อืม นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชม โอ้โห สวยจริงๆนะ อืม ดูกรอบดิ เพิ่งเลี่ยมเสร็จสดๆร้อนๆและกรอบกันน้ำนะพี่ ไม่ใช่ว่ากันน้ำออกนะครับ กันน้ำเข้านะ เออ กันน้ำเข้านะ ไม่กันน้ำออกนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับ วันนี้ก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ และพรุ่งนี้ก็เช่นกันนะครับ พรุ่งนี้มีอะไรมาให้รับชมอีกก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ